ประกาศรายชื่อ สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เกมพบฝรั่งเศส ศึกวีน สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่แพ้มา สาม เกมรวดเตรียมที่จะลงสนามเกมที่ สี่ พบกับฝรั่งเศสทีมจากทวีปยุโรปทีมอันดับ ยี่สิบ ของโลก ก่อนเกมเกียรติพงษ์รัชตะเกรงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ตัดสินใจประกาศรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นชุดที่จะลงทำการแข่งขันในวันนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยมีการเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งคือหัวเสาเลือกใช้ศศิภาพรจันทวิสูตรแทนที่กติกาแก้วพินและตำแหน่งลิเบโรกัลยรัตน์คำมงแทนที่จิดาภานาหัวหนอง รายชื่อ สิบสี่ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เกมพบทีมชาติฝรั่งเศส เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราดณัฐนิชา ใจแสน หัวเสา อัชราพรคงยศ ชชุออนโมกศรี ดลพรสินโพ วริศราศรีทาเลิศ ศศิภาพร จันทวิสูตร บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง หัตยาบำรุงสุข วิมลรัตน์ ธนพันธ์ บีหลัง พิมพิชยากกรำ ธนัชชา สุขสด ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย กัลยรัตน์ คำวง สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงเล่นเกมที่ สี่ ในสัปดาห์แรกพบกับฝรั่งเศสในวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV